สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ King of Swords The Hangman The Strength อัศวินถือถ้วย หนึ่งถ้วย สี่ดาบ หกถ้วย แก๊ปมีความรู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่ของแก๊ปของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในเดือนนี้ต้องกราบเรียนตรงๆนะคะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่น้ำหนักไปทางคนโสดเสียมากกว่า โสดมาสักพักแล้วนะคะ ชาวมังกร แล้วมันเป็นการโสดที่ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกว่าคุณกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเรื่องราวเก่าๆที่มันเคยผ่านไปแล้ว ในตอนนี้ชาวราศีมังกร คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้ทุกอย่าง เห็นทุกอย่าง เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นอกเสียจากคิดเท่านั้น คุณเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของความคิดในเดือนนี้นะคะ เก่งมากเลยเรื่องของความคิดทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก เก่งมาก วางแผนเก่ง คิดเก่ง วิเคราะห์เก่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเก่งหมด แต่คุณไม่ลงมือทำเลย คุณได้แค่คิดอย่างเดียว มีไพ่ของชาวธาตุไฟปรากฏ เมษ สิงห์ ธนู ปรากฏเป็นน้ำหนักว่า ในตอนนี้คุณกำลังเฝ้ารอการกลับมา หรืออีกนัยยะหนึ่ง กำลังเฝ้ารอที่จะเดินทางไปติดต่อสื่อสารกับใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆของคุณที่เป็นชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แต่หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณได้แค่คิด แต่คุณไม่ทำอะไรนะคะ ชาวมังกรลัคนามังกร นอกจากจะไม่ทำอะไร แกไม่รู้ว่ามันเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นนะ แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า คุณเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง คุณรู้เรื่องราวในทุกสรรพสิ่ง ไปหมดเลยว่าคุณควรทำอะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันบลาบลาบลาอะไรบ้าง คุณเข้าใจทั้งหมด นะคะ เออ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คุณจะทำอย่างไรกับคนของคุณต่อไป คนเก่าๆของคุณที่ไม่ได้คุยกันแล้ว แต่คุณคิดถึงมากเลย ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความต่างเรื่องของนิสัยหรือวัฒนธรรมความเป็นอยู่ก็ตาม แต่คุณคิดถึงมากเลย มีการอยากไปง้ออยากไปขอคืนดีด้วยนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็น vice versa ก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงเลย แกต้องขออภัยนะคะ King of Cups The Tower The Temperance ได้ไพ่ประจำชาวราศีธนูปรากฏอีกแล้วนะคะ หกดาบ เก้าดาบ แล้วก็ได้ไพ่แปดเหรียญ โอเค คือแก๊ปไม่รู้ว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณไปรู้เรื่องราวอะไรของคนเก่าๆในอดีตที่ทำให้คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ไหม ว่าเขาคนนั้นน่าจะมีความสุขอยู่กับตัวเอง และเขาคนนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ได้ แล้วก็ให้ความสุขตัวเองได้ในชนิดที่ว่า ไม่ต้องมีความรักก็ได้ ขอแค่มีเงิน และได้มีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ก็พอไหม แล้วไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่า การที่ชาวราศีมังกรละล้าละลัง เก้เก้กังกังเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆว่า ถ้ามีการกลับไปจริงหรือนู่นนี่นั่น คุณต้องการให้มันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่ใช่ความสัมพันธ์ระยะสั้นๆ หรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นในรูปแบบของความขาดขาดเกินเกิน เพราะเหมือนคุณกลัวว่าคุณจะได้ความสัมพันธ์จากคนเก่าของคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มันขาดขาดเกินเกิน คุณไม่ต้องการแบบนั้น คุณเลยกลัว ว่าคุณจะได้ความสัมพันธ์แบบนั้นจากคนเก่าๆของคุณ ในขณะที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันยาวๆ ถึงแม้ว่ามันจะขาดขาดเกินเกินบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีคนคนนั้นเป็นซัพพลายเออร์หรือเป็นคนหนุนหลังคุณในทุกๆกรณีที่คุณมีความสุขหรือความทุกข์ คุณก็พอใจแล้วนะคะ โอ้ เดือนนี้มาแนวดราม่าเลยนะคะ แต่ก็ไม่ดราม่าขนาดนั้น เพราะไพ่ขึ้นว่าชาวมังกรก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้น แต่แค่เป็น feel เหมือนว่า อืม คิดถึงอะ เหมือนคิดถึงนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวแก๊ปถามให้เลยละกัน แล้วคนของชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณคิดอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ คนคนนั้นนะ ได้ไพ่ The Sun สิบไม้เท้า หกไม้เท้า เขาน่าจะเป็นคนที่เนื้อหอมมากเลยในตอนนี้ เก้าเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ The Hermit โอ้ คนคนนั้นของชาวราศีมังกรเขาเป็นใครอะคะ ทำไมไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่มีเกียรติ มีชื่อเสียง มีพลังจิตที่กล้าแข็ง หรืออาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์แม่นยำ แล้วก็เป็นคนที่มันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าด้วย เขาได้ไพ่สูงหลายใบเป็น เป็นเครื่องประดับตัวเขามากเลยอะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะคะ แม่หมอขอ confirm ว่า สิ่งที่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรคิด ถูก ถูกต้องแล้วค่ะ ดีแล้วที่คุณไม่ทักไป ตอนนี้เขาเนื้อหอมมาก คนลายล้อมเขามาก เขามีเสน่ห์มาก แต่เขาไม่เลือกใครเลย เขามีความสุขในแบบฉบับเก้าเหรียญ เขาสามารถอยู่ทุกอย่างได้หมดเลย และเขาก็ไม่โหยหาความรักด้วย เขาคิดแค่ว่าเขามีเงินก็พอละ ความรักไม่มีช่างมัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนชาวราศีมังกรก็คือ ชาวราศีมังกรได้ไพ่สี่ดาบ เขาได้ไพ่สี่เหรียญ มันหมายถึงว่า ความรักอะเขาไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่มีเงินเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะกลายเป็นสิบไม้เท้าทันทีเลย เขาจะไม่อยากพูดอยากคุยกับใคร เขาจะไม่อยากยุ่งกับใคร แล้วเขาก็จะไม่อยากอะไรกับใครทั้งนั้น เพราะเขามีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่มีความรักอยู่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็มีความคิดที่จะมาทางสายปฏิบัติหรือการสวดมนต์ภาวนาด้วย ไพ่ประจำตัวคนคนนี้สูงพอสมควรเลยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเจ้าขา ไหนแก้วขอบทสรุปหน่อยสิคะระหว่างคุณกับเขา ไม่สิ แก้วต้องถามสิว่าเมื่อกี้แก้วถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างใช่ไหม มา งั้นเรามาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคะ แก้วขอไพ่ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญ The Star มันมีไพ่ของชาวราศีกุมปรากฏอะ กุมตุลเมถุนไหม ชาวธาตุน้ำ อืม ชาวธาตุลมพูดผิดขออภัยค่ะ ได้ไพ่สามถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญ อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณน่ะเป็นอัศวินถือถ้วยนะ คุณพร้อมและอยากที่จะเดินไปหาเขา แต่ในขณะที่เขามองว่าคุณน่ะ เป็นอัศวินถือเหรียญสำหรับเขาและคือ เขาหยุดนิ่งละ เขาหยุดนิ่งมองคุณอยู่ไกลๆ ว่าคุณก็คือความสุขของเขา แต่ในอีกขณะหนึ่งห้าดาบ เขาก็มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันจบกันไปนานมากแล้ว เราแยกย้ายกันไปนานมากแล้ว อาจจะมีโมเมนต์คิดถึงกันบ้างก็จริง แล้วก็ให้หวนคิดถึงกันเป็นสามถ้วยก็จริง แต่เขาก็มองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณน่าจะมีใครเข้าหามาในชีวิตของคุณเยอะมาก และเขาก็มองว่าอยากให้คุณมีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ อยากให้คุณเข้มแข็ง อยากให้คุณแข็งแกร่ง อยากให้คุณยืนได้ ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง เท่าที่คุณพึงมีนะคะ เป็น มัน มัน ยังไงอะ คือชาวราศีมังกรต้องการความรักของเขาในแบบเด็กๆ ทะเลาะกันบ่อยแต่ก็อยู่ก็จะเอาอะ แต่สำหรับเขามองความรักสำหรับชาวมังกรที่เขาต้องการคือ เป็นความหวังดี เป็นความเป็นห่วง เป็นความสุข แล้วก็เป็นความแบบหวังดีอะ ถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นประมาณนั้น คุณสองคนรักกัน แต่มองความรักกันต่างมุมเท่านั้นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย